สวัสดีครับ วันนี้นายเดี่ยวคนชิวชิว นำเสนอเมนู ผัดไทย เดี๋ยวเราไปดู วัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำ ผัดไทย ง่ายๆบ้านๆนะครับ เครื่องปรุง ส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มี เส้นเล็ก ไข่ไก่ หอมกระเทียมสับ เนื้อไก่ ถั่วงอก กุยช่าย แล้วก็น้ำปรุงรส ผัดไทยนะครับที่เราปรุงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ก็เอากระทะ ตั้งเตานะครับ เปิดไฟ ใส่น้ำมันลงเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอากระเทียม กับหัวหอมสับใส่ลงไป แล้วก็ผัดเจียวไปให้ กระเทียมกับหอมสับของเราเหลืองหอมนะครับ เมื่อหอมกระเทียมเราเหลืองหอมดีแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่เนื้อไก่นะครับ ก็ผัดไปเรื่อยๆ จนเนื้อไก่เราสุก เมื่อเนื้อไก่เราสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเติมน้ำน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ต่อไปเราก็จะใส่ เส้นเส้นเล็กนะครับ เส้นเล็กผัดไทย ใส่ลงไป แล้วก็ ตั้งไว้ ให้เส้นเรา อ่อนนิ่ม เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่น้ำปรุงรสนะครับ ใส่ไปทัพพีครึ่งพอ ก็ผัดคลุกเคล้านะครับส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแล้วก็รอให้ น้ำงวดแห้งนะครับ ก็เมนูนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับขั้นตอนการทำง่ายนิดเดียว ของกินง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อผัดมาเส้นเรานิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่ผัก ใส่ถั่วงอกกับกุยช่ายนะครับ ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะทำไข่ ใช้ไข่ห่อนะครับ ผัดไทยไข่ห่อ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เมื่อเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะ ทำการ เอาไข่มาทำ ไข่ห่อนะครับ เติมน้ำมันลงไปนิดนึง ต่อไปเราก็จะเอาไข่นะครับ นำไข่ใส่ลงไป นี่ครับก็จะใส่ไข่ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะปิดแก๊สเลยนะครับ ต่อไปตักใส่จานเลยนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของผัดไทย เมื่อเราตักใส่จานแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สีสันสวยงามน่ารับประทานมากเลยนะครับ หน้าตาของผัดไทย เมื่อเราตักเสิร์ฟใส่จานแล้วนะครับ น่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดี